เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 12 มกราคม เรามากันที่ข่าวแรกในรอบค่ำวันนี้กันเลยนะครับกับรายงานล่าสุดของฟลาบิซิโอ โรมาโนโดยจากรายงานของโรมาโนนะครับเผยว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้บรรลุข้อตกลงในการยืมตัววาเวกฮอสกองหน้าร่างโยงวัย 30 ปีจากสโมสรเบซิกตัสมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยทางแมนยูไนเต็ดยอมจ่ายเงินจำนวน 2.5 ล้านปอนด์เป็นค่าชดเชยให้กับสโมสรเบซิกตัสยกเลิกสัญญายืมตัวนักเตะโดยที่ไม่ต้องจ่ายผ่านทางเบิร์นลีย์ต้นสังกัดที่แท้จริงเลยครับทั้งนี้โรมาโน่ก็ยังได้รายงานเพิ่มเติมนะครับว่าตอนนี้วาเวกฮอสได้เก็บข้าวของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและก็พร้อมเดินทางมายังแมนเชสเตอร์ทันทีเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายและก็เซ็นสัญญาร่วมทีมครับสำหรับผลงานของวาเวกฮอสระหว่างยืมตัวไปเล่นกับเบซิกตัสในซีซั่นนี้นะครับลงสนามไปแล้ว 18 เกมและก็ทำไป 9 ประตูด้วยกันครับมาที่ข่าวต่อไปครับกับรายงานของ ESPN โดยจากรายงานนะครับเผยว่าทางทัพปีศาจแดงน่ะได้ยอมรับว่าจ่ายเงินเกินราคาจริงๆครับในการดึงตัวแอนโทนีปีกจากอาจักรอัมสเตอร์ดัมเข้ามาร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยราคากว่า 86 ล้านปอนด์นอกจากนี้ ESPN ก็เผยเพิ่มเติมนะครับว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้ทำการสอดส่องมองหาผู้เล่นแนวรุกที่ถนัดเท้าซ้ายเอาไว้มากนักหากเทียบกับตัวรุกที่ถนัดเท้าขวาซึ่งอยู่ในลิสต์หลายรายมากซึ่งจากกรณีดังกล่าวครับด้วยการที่เอริค เทนฮากต้องการปีกที่ถนัดเท้าซ้ายอย่างมากทำให้ชื่อของแอนโทนีเป็นออปชันที่เหมาะสมที่สุดในการดึงตัวมาร่วมทีมณขณะนั้นครับอย่างไรก็ตามเมื่อเปรียบเทียบกับผลงานในช่วงครึ่งซีซั่นแรกของแอนโทนีกับทัพปีศาจแดงเจ้าตัวลงสนามไปแล้ว 16 เกมทุกรายการทำไปแล้ว 5 ประตูแต่ทว่ายังไม่มีแอสซิสต์ส่วนเรื่องของฟอร์มการเล่นแฟนบอลปีศาจแดงหลายท่านอาจจะมองว่ายังไม่ดีมากนักแต่ถ้าว่าบรรดานักวิเคราะห์นะครับก็มองว่าหากเล่นและเข้าใจกับเพื่อนร่วมทีมมากขึ้นแอนโทนีจะกลายเป็นอาวุธสำคัญของเอริค เทนฮากอย่างแน่นอนครับ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากนะครับที่ได้ออกมาระบุว่าไม่มีใครในสโมสรใหญ่ไปกว่าทีมครับหากว่าใครทำผิดกฎก็ต้องยอมรับผิดไปพร้อมกับแสดงความเชื่อมั่นนะครับว่าเกมวันเสาร์นี้ในการเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้บรรดาลูกทีมจะสู้กับทัพเรือใบได้อย่างแน่นอนครับโดยเอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องดังกล่าวผ่านทาง Talk Sport ว่าสำหรับกฎภายในทีมนะผมมองว่ามันเป็นเรื่องของมาตรฐานเราต้องรักษามาตรฐานที่สูงให้ได้ในทุกๆวันมันเป็นเรื่องของทีมการสร้างทีมไม่มีใครหรอกสามารถใหญ่ไปกว่าทีมได้ทุกคนมีส่วนที่ต้องทำเพื่อทีมไม่เพียงเฉพาะ 11 ตัวจริงเท่านั้นแต่รวมถึงทุกคนในทีมด้วยนะตัวสำรองก็ด้วยเราคือสโมสรที่ให้ความสำคัญกับคำว่าทีมมากๆสตาฟทุกคนภายในทีมทั้งทีมแพทย์ฝ่ายประเมินผลงานโค้ชนักวิเคราะห์ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันพวกเขาทุกคนต่างทำงานหนักเพื่อสิ่งนั้นด้วยความกลมเกลียวซึ่งหากว่าเราทำแบบนี้ต่อไปผมก็มั่นใจนะว่าเราก็จะทำอะไรสำเร็จได้อีกมากมายเลยล่ะในอนาคต ส่วนเกมที่เราจะลงสนามเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันเสาร์นี้ ส่วนตัวแล้วผมมองว่าไม่ใช่แค่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะ ผมคิดว่าเราสู้ได้ทุกทีมนั่นแหละ แต่ก็แน่นอนแหละว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้คือคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวสำหรับทุกทีม และหากว่าพวกเขาอยู่ในฟอร์มที่สุดยอดแล้วล่ะนะ ก็ยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่ แต่เราเองก็มีโอกาสที่จะชนะพวกเขาเช่นกันนะ หากว่าเล่นด้วยฟอร์มที่ดีที่สุด ไม่อย่างนั้นแล้วเราก็คงจะไม่มีโอกาส อย่างเช่นในเกมนัดแรกที่เราไปเยือนพวกเขาที่เอติฮัดสเตเดียม ดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับพวกเราแหละว่าต้องมีทีมที่ดี การประสานงานและก็รวมไปถึงทัศนคติที่ถูกต้องด้วยในเกมเกมนั้น เราต้องมีทัศนคติแบบผู้ชนะในเกมวันเสาร์นี้ มาที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของฟากุนโด เปเลสตีซึ่งได้ออกมาระบุนะครับว่าตัวเขาน่ะยังคงมีความสุขดีครับกับการค้าแข้งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงแม้ว่าในตลาดรอบนี้จะมีข่าวลือมากมายว่าเจ้าตัวน่ะต้องการย้ายออกจากทีมในรูปแบบสัญญายืมตัวครับโดยฟากุนโด เปเลสตีนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ผ่านทาง MUTV ว่ากับการประเดิมสนามเกมแรกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันมหัศจรรย์อย่างมาก ผมรอช่วงเวลานี้มาอย่างยาวนาน และสุดท้ายมันก็มาถึง แน่นอนว่าผมมีความสุขมากๆ เพราะช่วงเวลานี้ช่วงเวลาที่มันเกิดขึ้น มันน่าเหลือเชื่อมากจริงๆ ผมโชคดีที่ได้อยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอลด์แทรฟฟอร์ดมันสุดยอดมากๆ แต่ช่วงก่อนเนี่ยผมโชคไม่ค่อยดีที่ไม่ค่อยได้ลงสนามมากเท่าไหร่ผมมองไปที่แฟนบอลตลอดเวลานะ และก็คิดว่าเมื่อไหร่กันนะจะถึงเวลาของผมบ้าง และสุดท้ายวันนี้มันก็เป็นวันที่ผมมีความสุขอย่างมากเลยล่ะ กับการได้ลงสนามให้กับแมนยูไนเต็ดชุดใหญ่สักที แน่นอนแหละว่าผมน่ะมีความกระตือรือร้นอย่างมากที่อยากจะลงสนาม ผมน่ะมีความสุขมากจริงๆนะ และผมเองก็ต้องการช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีม ให้ประสบความสำเร็จในทุกรายการที่เราคิดเอาไว้ และชนะทุกเกมที่ลงสนาม เพราะว่านี่คือสโมสรที่น่าทึ่ง และก็ยิ่งใหญ่มากๆนักเตะทุกคนก็อยากจะลงสนามกันทั้งนั้นแหละ และก็แน่นอนว่าผมเองก็ต้องการสิ่งนั้นเช่นกัน ผมจะสู้ต่อไปและก็ฝึกซ้อมอย่างหนักต่อไป และก็ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เพื่อโอกาสลงสนามที่มากขึ้นของผมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของทอมฮีตันนายทวารสำรองของทีมที่ทางทอมฮีตันนะครับได้ออกมาระบุว่าฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของทัพปีศาจแดงณเวลานี้นะครับเกิดขึ้นมาจากความเข้มงวดของเอริค เทนฮากด้วยการกำหนดระเบียบวินัยเอาไว้อย่างชัดเจนทำให้ส่งผลกระทบถึงฟอร์มในสนามของบรรดาลูกทีมด้วยโดยทางทอมฮีตันนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องดังกล่าวว่าสำหรับผมในมุมมองส่วนตัวนะมองว่าเรื่องความเข้มงวดน่ะมันสร้างความแตกต่างได้อย่างมากมายจริงๆพอมีบทลงโทษต่อนักเตะในด้านวินัยคุณก็จะรู้ได้ทันทีว่าจะข้ามเส้นนั้นไม่ได้ถ้าข้ามเส้นก็คือหลุดจากทีมทันทีเขาส่งสารอย่างชัดเจนนะมีการขีดเส้นอย่างชัดเจนว่าอะไรคือสิ่งที่ยอมรับได้และอะไรที่ยอมรับไม่ได้ความรับผิดชอบขึ้นอยู่กับทุกคนในด้านความเป็นมืออาชีพและเมื่อคุณข้ามเส้นที่ว่าเขาก็จะรอผลักคุณกลับไปยังจุดเดิมที่คุณสตาร์ทออกมา ผมคิดว่าการตอบสนองของมาคัส แรชฟอร์ดในเกมกับวูฟแฮมตันน่ะเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณเดินทางไปในทางนั้นสำหรับผมแล้วมันใช่เลยล่ะมันส่งผลต่อฟอร์มในสนามของทีมอย่างชัดเจนเรามีบรรยากาศที่ดีมากๆในห้องแต่งตัวเรามีคนที่มีบุคลิกยอดเยี่ยมอยู่ในทีมเป็นกลุ่มที่ดีและก็สนิทกันอย่างมากผมคิดว่ามันดีขึ้นตลอดเลยนะช่วงเวลาที่ผมอยู่ที่นี่นะมีนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมอยู่ที่นี่หลายคนแต่สุดท้ายแล้วทุกคนนะก็คือมนุษย์และผมคิดว่าในบางครั้งเราก็ต่างต้องการคำพูดเบาๆหรือไม่ก็คำพูดหนักๆนะในบางสถานการณ์ส่วนเรื่องของกลุ่มนักเตะที่เป็นผู้นำภายในทีมของเรานี่ก็คือหนึ่งในหลายสิ่งที่เขาริเริ่มขึ้นมาด้วยนักเตะประมาณ 5-6 คนแฮร์รี่แม็กควายเป็นกัปตันทีมบรูโน่ ฟ r ร์นันเดสเป็นรองกัปตันและนักเตะซีเนียร์บางคนก็ได้มีส่วนร่วมด้วยกับเรื่องเหล่านี้ เอริค เทนฮากกำหนดสิ่งที่เขาต้องการในช่วงเริ่มต้นและเขาชัดเจนกับสารที่ส่งออกมาและสิ่งที่เขาต้องการอย่างมากเขาตรงไปตรงมาซึ่งเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมกับนักเตะนั่นแหละคุณก็รู้ว่าคุณอยู่ในจุดไหนและอะไรความรับผิดชอบของคุณผมยังคิดว่าผลลัพธ์ของสิ่งนั้นคือความสำเร็จที่เรามีมากขึ้นเล็กน้อยจนถึงตอนนี้ไม่มีใครเหลิงว่ากันไปทีละเกมนี่แหละแต่เมื่อผลการแข่งขันมันดีขึ้นและทุกสิ่งเริ่มเคลื่อนที่ไปทีละนิดทุกคนก็ก้าวไปในทิศทางเดียวกันและผลักดันเพื่อสิ่งนั้นและก็ต้องการสิ่งนั้นเช่นเดียวกันดังนั้นนี่แหละคือความสำคัญจุดเด่นของเขาในการบอกอะไรยอมรับได้และอะไรยอมรับไม่ได้แล้วเขาก็ยึดตามกฎนั้นตลอดมาตั้งแต่วันแรกเลย หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม